เปิดประสบการณ์กลต.สหรัฐ สรุปคดีแชร์ลูกโซ่หลอกลงทุนตอนที่สอง ในตอนที่แล้วคุณรุ่งนภาพิมพ์ศรีไทยรัฐออนไลน์ได้เทียบเคียงประสบการณ์คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ของไทยและกลต.สหรัฐในการจัดการกับแชร์ลูกโซ่หลอกลงทุนไว้โดยได้ปูพื้นฐานให้เห็นกลไกในการจัดการแชร์ลูกโซ่ของกลต.ไทยเอาไว้บ้างแล้วในคลิปนี้จะนำทุกท่านไปดูประสบการณ์ของกลต.สหรัฐกันบ้างซึ่งคุณรุ่งนภาได้มีการเรียบเรียงไว้ดังนี้ ถ้าไปดูข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส Security and Exchange Commission หรือ เอส อี ซี จะเห็นว่ากลต.ของสหรัฐมีอำนาจหน้าที่ในการดูแลเรื่องการลงทุนกว้างกว่ากลต.ของไทยเราและจะเห็นบทบาทในการตรวจสอบฟ้องร้องดำเนินคดีแชร์ลูกโซ่ที่หลอกลวงให้ผู้อื่นลงทุนหรือร่วมลงทุนในบริษัทโดยอ้างว่าจะนำเงินไปลงทุนในธุรกิจหลากหลายรูปแบบซึ่งกลต.สหรัฐดำเนินการโดยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดทุนหรือต้องเป็นการหลอกว่าบริษัทจะเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์เท่านั้นทั้งนี้กลต.สหรัฐได้ระบุว่าการตัดตอนแผนการแชร์ลูกโซ่เป็นองค์ประกอบสำคัญของการบังคับใช้กฎหมายของกลต.ลองมาดูตัวอย่างคดีแชร์ลูกโซ่ที่กลต.สหรัฐเคยจัดการไปคดีโจเซฟ ซิกนอล and Paul L. Scammactu เมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐหรือกลต.สหรัฐดำเนินคดีกับผู้ทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ที่หลอกนักลงทุนผ่าน YouTube โดยเชิญชวนให้ร่วมลงทุนในการซื้อเครื่อง Virtual Conscious Machine หรือ วี ซี เอ็ม ที่จะนำไปวางในสถานที่ต่างๆ เช่น โรงแรม สนามบิน และสนามกีฬา แล้วจะนำเงินจากค่าลงโฆษณาในเครื่องนี้ ซึ่งเครือข่ายแชร์ลูกโซ่นี้อ้างว่าจะให้ผลตอบแทนมากถึง สามร้อยถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สี่ ปี คดีคริสโตเฟอร์ เอ ที พิดัส ปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม กลต.สหรัฐได้ประกาศระงับแชร์ลูกโซ่คริสโตเฟอร์ เอ ที พริดัส ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา และประเทศนิวซีแลนด์ ที่หลอกให้คนมาร่วมลงทุนในบริษัทของพวกเขา ซึ่งอ้างว่าบริษัทเป็นตัวกลางระหว่างธนาคารที่ไม่สามารถค้าขายกันได้โดยตรง ไปจนถึงอ้างว่าลงทุนในบริษัทที่ทำธุรกิจคลินิกฟอกไต ซึ่งจะนำบริษัทเข้าเทรดในตลาดหุ้นในอนาคต คดี Bridge Premium Finance ในปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง กลต.สหรัฐดำเนินคดีฉ้อโกงและอายัดทรัพย์สินบริษัทในเดนเวอร์และชาวโคโลราโด สอง คนที่ทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ โดยหลอกขายตั๋วสัญญาของบริษัท Bridge Premium Finance แอล แอล ซี ให้แก่นักลงทุนในหลายประเทศและอ้างว่าจะให้ผลตอบแทนปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า สิ ห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ คดีกูรูริโอบัดดี้เพอร์ซุสปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง กลต.สหรัฐดำเนินคดีกับอดีตนายหน้าในเมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา ที่หลอกลวงให้ลงทุนผ่านบริษัท White Elephant Trading Company แอล แอล ซี ของเขา โดยอ้างว่าบริษัทจะนำเงินไปลงทุนหลากหลายรูปแบบ ทั้งตราสารหนี้ หุ้นฟิวเจอร์ อสังหาริมทรัพย์ โดยรับประกันว่าเงินลงทุนจะปลอดภัย และให้ผลตอบแทนสูงถึง หกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับการดำเนินคดีแชร์ลูกโซ่ของกลต.สหรัฐในช่วงที่ผ่านมาครับ